ลูกนุสลินพงศิลป์น้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ กราบองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ กราบพี่วันชิตาวัญชานนท์ และสวัสดีกัลยาณธรรมทุกๆท่าน วันนี้ดิฉันขอมาแบ่งปันธรรม จากหนังสือสุวัฒนธรรม ธรรมของท่านผู้เจริญดี โดยพระขุนทองสุวัฒโน วัสุทธจินดาวรวิหาร คำชี้ชวน ภิกษุทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย ภิกษุทั้งหลาย นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ นี่แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย บุคคลย่อมต้องพลัดพรากเป็นธรรมดา อานนท์ เราเคยบอกเธอแล้วมิใช่หรือว่า บุคคลย่อมต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พึงใจเป็นธรรมดา หลีกเลี่ยงไม่ได้ อานนท์เอ๋ย ชีวิตนี้มีความพลัดพราก เป็นที่สุดสิ่งทั้งหลายมีความแตกไป ดับไป สลายไป เป็นธรรมดา จะปรารถนามิให้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็นอย่างนั้น เป็นฐานะที่ไม่พึงหวังได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดำเนินไปเคลื่อนไปสู่จุดสลายตัวอยู่ทุกขณะ ความทุกข์ทั้งปวงเกิดจากเหตุ ความทุกข์ทั้งมวลมีมูลมาจากตัณหาอุปาทาน ความทะยานอยากดิ้นรนและความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเรา รวมถึงความเพลินใจอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้าไปเกาะเกี่ยวยึดถือไว้โดยความเป็นตน ที่จะไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้นั้นเป็นไม่มี หาไม่ได้ในโลกนี้ เมื่อใดบุคคลมาเห็นสักแต่ว่าได้เห็น ฟังสักแต่ว่าได้ฟัง รู้สักแต่ว่าได้รู้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เพียงสักแต่ว่าไม่หลงไหลพัวพันมัวเมา เมื่อนั้นจิตก็จะว่างจากความยึดถือต่างๆ ปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ เธอจงดูมองโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อถอนอัตตานุทิฏฐิ คือความยึดมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้เธอจะเบาสบายคลายทุกข์คลายกังวล ไม่มีความสุขใดยิ่งไปกว่าการปล่อยวางและการสำรวมตนอยู่ในธรรม ความสุขอยู่ที่ตัวของเรานี้เอง ไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี้เอง ตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่น แสวงหาความสุขจากที่อื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย มนุษย์ได้สรรสร้างสิ่งต่างๆ ขึ้นไว้เพื่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ตามไม่เคยทัน การแสวงหาความสุขโดยปล่อยใจ ให้ไหลเลื่อนไปตามอารมณ์ที่ปรารถนานั้น เป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อย เหมือนบุคคล ลงวิดน้ำในบึงใหญ่ เพื่อต้องการปลาเล็กๆ เพียงตัวเดียว มนุษย์ส่วนใหญ่มัววุ่นวายอยู่กับเรื่องกาม เรื่องกิน และเรื่องเกียรติจนลืมนึกถึงสิ่งหนึ่ง ซึ่งสามารถให้ความสุขแก่ตนได้ทุกเวลา สิ่งนั้นคือดวงจิตที่ผ่องแผ้ว จงสละเหยื่อของโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลาภและยศนั้นเป็นเหยื่อของโลกที่น้อยคนนักจะสละและวางได้ จึงแย่งลาภแย่งยศกันอยู่เสมอ เหมือนปลาที่แย่งเหยื่อกันกิน แต่หารู้ไม่ว่าเหยื่อนั้นมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ด้วย หรือเหมือนไก่ที่แย่งไส้เดือนกันจิกตีกัน ทำลายกันจนพินาศกันไปทั้งสองฝ่าย น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก ถ้ามนุษย์ในโลกนี้ลดความโลภลง มีการเผื่อแผ่เจือจาน โอบอ้อมอารี ถ้าเขาลดโทสะลง มีความเห็นอกเห็นใจกัน มีเมตตากรุณาต่อกัน และลดโมหะลงไม่หลงงมงาย ใช้เหตุผลในการตัดสินปัญหา และดำเนินชีวิต โลกนี้ก็จะน่าอยู่อีกมาก แต่ช่างเขาเถิด หน้าที่โดยตรงและเร่งด่วนของเธอคือ ลดความโลภความโกรธและความหลงของเธอเองให้น้อยลงแล้วจะประสบความสุขความเยือกเย็นขึ้นมาก เหมือนคนลดไข้ได้มากเท่าใด ความสบายกายก็มีมากขึ้น มากเท่านั้น สังคมเป็นที่จองจำชีวิตมนุษย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทำไมมนุษย์จึงยอมตัวอยู่ภายใต้การจองจำของสังคม ซึ่งมีแต่ความหลอกหลอน สับปรับและแปรผันทำไมมนุษย์จึงยอมตัวเป็นทาสของสังคมจนแทบจะกระดิกกระเดี้ยตัวมิได้จะทำอะไรจะคิดอะไรก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสังคมไปเสียหมด สังคมจึงกลายเป็นเครื่องจองจำชีวิต ที่มนุษย์ซึ่งสำคัญตัวว่าเจริญแล้วช่วยกันสร้างขึ้น เพื่อผูกมัดตัวเองให้อึดอัดรำคาญมนุษย์ยิ่งเจริญขึ้นก็ดูเหมือนจะมีเสรีภาพน้อยลง ทั้งทางกายและทางใจ เครื่องจองจำที่แก้ได้ยากดูก่อนภิกษุทั้งหลายการครองเรือนเป็นเรื่องยากเรือนที่ครองไม่ดีย่อมก่อทุกข์ให้มากหลายการอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นความทุกข์อย่างยิ่งภิกษุทั้งหลายเครื่องจองจำที่ทำด้วยเชือก เหล็กหรือโซ่ตรวนใดๆเราไม่กล่าวว่าเป็นเครื่องจองจำที่แข็งแรงทนทานเลย แต่เครื่องจองจำคือบุตรภรรยาทรัพย์สมบัตินี่แล ตรึงรัดมัดผูกสัตว์ทั้งหลายให้ติดอยู่ในภพ อันไม่มีที่สิ้นสุด เครื่องผูกที่ผูกหย่อนหย่อนแต่แก้ได้ยากคือบุตรภรรยาและทรัพย์สมบัตินี่เอง รูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะนั้นเป็นเหยื่อของโลก เมื่อบุคคลยังติดอยู่ในรูปเป็นต้น นั้นเขาจะพ้นจากโลกมิได้เลย ไม่มีรูปใดที่จะรัดตรึงใจของบุรุษได้มากเท่ารูปแห่งสตรี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ยังตัดอะไรในสตรีไม่ได้ ย่อมจะต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่ร่ำไป แม้สตรีก็เช่นเดียวกัน ถ้ายังตัดอะไรในบุรุษไม่ได้ ย่อมประสบทุกข์บ่อยๆกิเลสนั้นมีอำนาจควบคุมอยู่โดยทั่วไม่เลือกว่าในวัยใดและเพศใด ทางที่ดำเนินไปเพื่อพ้นจากทุกข์ เธอทั้งหลายจงเดินไปตามทางมรรคมีองค์แปดคือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการทำงานการชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบนี้เป็นทางที่ทำ มารให้หลงติดตามไม่ได้ เธอทั้งหลายจงตั้งใจปฏิบัติเพื่อทำทุกข์ให้สูญสิ้นไป ความเพียรพยายามเธอทั้งหลายต้องทำเอง ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น เมื่อปฏิบัติตนดังนั้น พวกเธอจะพ้นจากมารและบ่วงแห่งมาร การบูชาที่ยอดเยี่ยม อานนท์ พุทธบริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทำการสักการ บูชาเราอยู่ด้วยเครื่องบูชาสักการะทั้งหลาย อันเป็นอามิส เช่นดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น หาชื่อว่าบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันยิ่งไม่ อานนท์เอ๋ย ผู้ใดปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติธรรมให้เหมาะสม ผู้นั้นแลชื่อว่าสักการบูชาเรา ด้วยการบูชาอันยอดเยี่ยม ทุกข์เพราะเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นเบื้องปลายได้โดยยาก สัตว์ที่พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆ และการเกิดในนั้น ตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์ เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชรา ความเจ็บปวดทรมานและความตาย ความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ความแห้งใจ ความคร่ำครวญ ความทุกข์กายทุกข์ใจ และความดับแค้นใจ อุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นจากดินและนำดิน ติดขึ้นมาด้วย หรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนตามไปทุกหนทุกแห่ง สัตว์โลกเมื่อเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขาร ติดมาด้วย ตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออก ความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอ เหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าว ธรรมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ หากมีผิดพลาดประการใดกราบขอขมามาณโอกาสนี้ บุญกุศลในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ถวายแด่คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ ถวายแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ ถวายแด่ พระธรรมโสพลโกศลสิรินทโร ถวายแด่พระขุนทองสุวัฒโน แด่พี่วันชิตาวันชานนท์ กัลยาณธรรมทุกๆท่าน ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟัง คลิปนี้ ได้ พบแต่ความสุขความเจริญ ได้ นิพพานธรรม ได้บรรลุทั้งทางโลกและทางธรรม นิพพานสุขัง นิพพานปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ